ฮัลโหล test ทดสอบทดสอบอ่า
คนดีของแผ่นดินเป่าบุญจินนามยังยืนยง อยู่อย่างสารไข่ฟงความ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในคลิป อ้อ โจ จู วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากกูแค่อยากจะมาลองเล่น auto tune เฉยๆอะไรเห็นเล่นที่โรงเรียนแล้วก็สนุกดีจากนั้น เออจากนั้นจากนั้นไหนอะเดอะซีซีกูเห็นเดอะซีซีเขาทำด้วย ถ้าใครไม่รู้จักก็ก็ไม่ต้องรู้จักดีแล้วไม่ต้องรู้จักสิเนี่ยเอาเป็นว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือได้แรงบันดาลใจมาแต่ถ้าง่ายกว่านั้นก็คือกูไปก๊อปเข้ามานั่นแหละไม่ต้องห่วงมึงด่ากูเดี๋ยวกูปิดคอมเมนต์ก็ได้หรอก มีอำนาจเอาเป็นว่าวันนี้ก็จะมาเล่น auto tune แล้วนะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากคำว่า จากวันนั้นวันที่เธอจากไป ไม่รู้ทำไม ปะโถกูยังไม่รู้เลยทำเลยตอนนี้กวาดไปกี่วิกี่นาทีแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า เอาไปลองเล่นดูแล้วกันมันสนุกมากๆเลยแอป Auto Tune เนี่ยไป search เอาว่าแอป Auto Tune อ่ะ ได้เสียงรถไอติมไหม